เย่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  ได้เวลาสนุกสนานสำราญไม่จำเจปลาดุกกระดุกกระดิกเอาไปผัดพริกอร่อยดีเฮ เชิญสิเชิญมามาทัศนาละครฮาเฮ
ต่อไปนี้เป็นนิทานสั้นๆ แต่มีข้อคิด เรื่องหมวกหรือเงิน ถ้าให้เลือกจะเลือกอะไรคะ มาดูกันเลย กาลครั้งหนึ่งมีชายสองคนเป็นเพื่อนกัน
ฮ่าฉันเป็นเศรษฐีมีเงินเยอะแยะ ส่วนนั่นคือเพื่อนชาวนาที่คุยนักคุยหนาว่าข้าวของเขาน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
แน่นอนไม่มีข้าวกินเราก็หิวแย่สิ
แต่อย่าลืมว่าคนเราไม่ได้ต้องการแค่ข้าวนะ เรายังต้องการเสื้อผ้า มีบ้าน มีข้าวของอื่นๆ เงิน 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 เงินเท่านั้นที่จะซื้อทุกอย่างที่เราพอใจ
ไม่จริงหรอกมาทดสอบกันมาเอาไหมล่ะ
ฮะ ทดสอบยังไงล่ะ
เราทั้งสองก็เข้าไปอยู่ในป่าด้วยกันเอาเสบียงไปได้เพียงถุงเดียวแต่ต้องอยู่ให้ได้ถึงหนึ่งเดือน
<laughs> เฮ้ยเสบียงตึงถุงถุงของเราต้องเป็นถุงที่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยล่ะ <laughs> ตกลง
ชายทั้งสองเข้าป่าไปด้วยกัน ต่างคนต่างมีอาหารติดตัวและมีหมวกด้วย หมวกของชายชาวนาทำด้วยข้าวตัง ส่วนหมวกของเศรษฐีถักด้วยธนบัตร เศรษฐีมีอาหารมาถุงใหญ่ เดินทางไปก็กินไป ทุกวันทุกวัน ยิ่งแบกถุงหนักยิ่งกินเยอะ ดังนั้นไม่นานอาหารของเขาก็หมด ส่วนชายชาวนาเมื่ออาหารในถุงหมดเขาก็เริ่มกินหมวกวันละนิด วันละนิด
อืม
ฮะ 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 ทำอะไรน่ะ
กินหมวกไง
เฮ้ย กินเข้าไปได้ยังไงกัน
เออก็หมวกนี้ทำมาจากข้าวตัง กรวมกรอบ อร่อยกินแล้วอิ่มดี
ฮ่าเออ งั้นงั้นขอซื้อหน่อยสิ
อืมได้สิชิ้นละร้อยนะ
ชายชาวนาบิหมวกให้หน่อยนึง ให้เศรษฐีพอประทังชีวิต เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวัน ยิ่งนานวันเข้า หมวกก็เล็กลงเล็กลงทุกที และชาวนาก็เรียกราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด หมวกข้าวตังก็หมด และเงินของเศรษฐีก็หมดลงด้วย เป็นเวลาครบหนึ่งเดือนพอดี
นี่คือหมวกชิ้นสุดท้ายแล้ว
อ่ะ นี่ก็เงินใบสุดท้ายแล้ว โอ้ย หิวจังเลย
เห็นหรือยัง เวลานี้เธอไม่มีเงินอีกแล้ว เงินมาอยู่ที่ฉันทั้งหมด เธอเสียเงินมากมายเพื่ออาหารสำหรับประทังชีวิต
เออ ก็จริงนะ อยู่ในที่ที่ไม่มีอาหาร มีเงินเท่าไหร่ก็ต้องยอมซื้อ อืมฉันเข้าใจแล้ว เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง เงินไม่ได้สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ไป กลับกันเถอะ ขอไปกินข้าวตังที่บ้านเธอหน่อยสิ
ได้สิ เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวให้อิ่มแปร่เลย
และละครของเราก็จบลง เศรษฐีหมดตัวเพราะต้องซื้อหมวกข้าวมากินนั่นเอง แต่มิตรภาพของเพื่อนทั้งสองยังคงอยู่ และเศรษฐีก็ไม่พูดอีกเลยว่า เงินของเขาสำคัญที่สุดในชีวิต เห็นด้วยไหมล่ะหลานหลาน